นอนอืด ขี้เซา ตื่นสาย เล่นมือถือทั้งวัน เคลื่อนไหวช้า ดูซีรีส์ถึงเช้าแบบไม่ยอมหลับยอมนอน ถ้าอ่านการ์ตูนอ่านนิยายก็อ่านเป็นตั้งๆแบบไม่กระดุกกระดิกตัววันเวลาหายเกลี้ยง ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกค่ะ ก็ตัวนัทเองเนี่ยแหละค่ะ เป็นคนที่สามารถเรียกตัวเองได้อย่างเต็มปากเต็มคำเลยค่ะว่าเป็นคนขี้เกียจค่ะ ก็นัทเข้าใจเป็นอย่างดีเลยนะคะ เจ้าความรู้สึกที่จะต้องแบบขุดตัวเองขึ้นมาดึงตัวเองขึ้นมาให้ออกจากเก้าอี้หรือให้ออกจากเตียงอ่ะ มันเป็นสิ่งที่จะต้องใช้แรงฮึดมากมายขนาดไหน ดังนั้นนัทไม่ใช้อะค่ะ วันนี้นัทก็เลยอยากจะมาแบ่งปัน 7 ขั้นตอนที่นัทใช้ในการเปลี่ยนสล็อตขี้เซาตัวหนึ่งให้สามารถกลายมาเป็นคนที่ออกกำลังกายได้ทุกวันโดยที่ไม่ต้องใช้ความพยายามแล้วค่ะ นัททำได้ยังไง เตรียมกระดาษปากกาของคุณเอาไว้ให้พร้อม วันนี้คุยกันเรื่องนี้ค่ะ ขั้นที่ 1 ชัดเจนว่าเราต้องการอะไร ไม่ต้องการอะไร แล้วเขียนเขียนเขียนลงไปนะคะ หลายคนจะติดภาพว่าถ้าออกกำลังกายแล้วเนี่ย เราจะต้องมีกล้ามเป็นมัดมัดต้องมีซิกแพคหน้าท้องแบนราบ มี LS หรือว่ามีหุ่นแบบ Victoria's Secret Model แล้วพอสิ่งเหล่านี้มันใช้กับเราไม่ได้ผลน่ะ มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกอะไรเลย นอกจากว่า พวกเขาหุ่นดีจังเลยนะ พอมันใช้กับเราไม่ได้ผลนะ มันก็ไม่ได้สร้างแรงจูงใจที่จะทำให้เราอะอยากลุกออกไปออกกำลังกาย ดังนั้น ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราจะต้องชัดเจนกับตัวเองก่อนเลยนะคะว่า แล้วเราต้องการอะไรล่ะ นัทเองก็ย้อนถามตัวเองเหมือนกันค่ะ สิ่งที่นัทค้นพบก็คือ อ๋อ จริงๆแล้วอ่ะ นัทต้องการที่จะมีแรงค่ะ นัทเป็นคนแรงน้อย ไม่ค่อยมีแรง ก็เลยไม่ค่อยอยากลุก ไม่ค่อยอยากขยับตัวเท่าไหร่ นัทอยากมีแรงมากขึ้น อยากรู้สึกสดชื่นกว่านี้ อยากรู้สึกกระฉับกระเฉงกว่านี้ อยากทำอะไรให้มันได้ไวขึ้นกว่านี้แม้แต่สักนิดนึงก็ยังดีนะคะ แล้วคุณล่ะคะ คุณต้องการอะไร ชัดเจนว่าเราต้องการอะไร ไม่ต้องการอะไร แล้วเขียนมันลงไปเพื่อย้ำเตือนตัวเองค่ะ ขั้นตอนที่2 ตรวจสอบ Fixed Mindset ของเราค่ะ ฉันไม่ชอบออกกำลังกายจริงๆหรอ ฉันไม่มีกีฬาอะไรสักอย่างหนึ่งที่ฉันรู้สึกสนุกเลยหรอ แล้วฉันเริ่มมีความคิดแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันเริ่มเชื่อว่าตัวเองไม่ชอบออกกำลังกายตั้งแต่เมื่อไหร่ ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง ถึงทำให้เราเริ่มที่จะมีความเชื่อแบบนี้ว่าเราไม่ชอบออกกำลังกาย เขียนเขียนเขียนมันลงไปค่ะ ขั้นตอนที่3 เข้ารับหน้าที่ดูแลโดยคุณในเวอร์ชั่นปัจจุบัน ไม่ใช่คุณในเวอร์ชั่นอดีต เหตุการณ์ที่คุณเขียนต่อมาในข้อ2นะคะ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ 5 ปี 10 ปี 20 หรืออาจจะถึง 30 ปีสำหรับบางคนค่ะ คุณในวันนั้นยังเด็กกว่าคุณในวันนี้มากนะคะ ยังอายุน้อย ยังไม่มีความรู้ ยังไม่มีประสบการณ์ชีวิตมากมายสักเท่าไหร่เลย ดังนั้นไม่ว่าการที่คุณแสดงออกจะเป็นยังไงก็ดี ไม่ว่าจะเป็นการร้องไห้โวยวายหรือว่าเลือกที่จะปิดปากเงียบ นั่นคือการทำเต็มที่ที่สุดแล้วของคนคนหนึ่งในช่วงวัยและด้วยความรู้ความสามารถของเขา และเหตุการณ์นั้นมันก็ไม่ง่ายอ่ะ ขนาดว่าเป็นผู้ใหญ่บางคนถ้าเจอเหตุการณ์เหล่านั้นเข้าไป บางทีก็อาจจะต้องคิดนิดนึงนะว่าแบบฉันควรจะต้องแบบ ทำยังไงดี ดังนั้นคุณในอดีตทำเต็มที่ดีที่สุดแล้วเท่าที่ วันนั้นคุณจะทำได้ ตอนนี้ในปัจจุบันคุณฉลาดขึ้น แข็งแกร่งขึ้น ผ่านโลกมามากมายกว่าตอนนั้นมากเลยนะคะ คุณสามารถบอกตัวคุณในอดีตได้แล้วว่าขอบคุณสำหรับความพยายามที่ผ่านมา หลังจากนี้คุณจะเป็นคนรับหน้าที่ดูแลชีวิต ดูแลร่างกายนี้ต่อเอง พักผ่อนให้สบาย คุณสัญญาว่าคุณจะดูแลร่างกายนี้ให้ดี ปลดปล่อยตัวคุณในอดีตออกจากพันธนาการ ได้เวลาที่คุณจะเป็นคนรับหน้าที่ดูแลร่างกายนี้แล้วค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ทำให้มันเป็นเรื่องสนุกค่ะ นาดาค้นพบอย่างหนึ่งในการทบทวนตัวเองนะคะ ก็คือว่ากีฬาที่มันอยู่ในวิชาพละที่โรงเรียนน่ะ เป็นอะไรที่นัทไม่ชอบเลยค่ะ ภาพความทรงจำของการเล่นตะกร้อหรือว่ากระโดดไกลนี่เป็นอะไรที่ไม่โอเคมากเลยจริงๆ แต่ว่าชนิดกีฬาที่เราเล่นที่โรงเรียน มันก็เป็นแค่กลุ่มก้อนหนึ่งของจำนวนกีฬามากมายในโลกใบนี้นะคะ ไม่แน่ว่ากีฬาที่ใครๆก็เล่นกันน่ะ มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เหมาะกับเราก็ได้ ลองสวมจิตวิญญาณของนักสำรวจ สวมจิตวิญญาณของนักผจญภัย แล้วพาตัวเองออกไปลองเล่นกีฬาชนิดใหม่ๆที่เรายังไม่เคยลองค่ะ การที่เราจะรู้ว่าเราสนุกกับอะไร เราชอบไม่ชอบอะไร ก็มีแต่ตัวเราเท่านั้นที่จะต้องเป็นคนลองนะคะ อย่างตัวนัทเองอ่ะ นัทเคยลองขี่ม้า สเก็ตน้ำแข็ง T25 แอโรบิก ฟิตเนส โยคะ ไม่ผ่านเลยสักอย่างค่ะ <laughs> ไม่ผ่านเลยสักอย่างจริงๆ แต่ก็ยังเปิดโอกาสตัวเองให้ได้ลองสิ่งใหม่ๆนะคะ ถ้าเราทำให้มันเป็นเรื่องสนุก มันก็จะเป็นเรื่องสนุกค่ะ ขั้นที่ 5 เริ่มเล็กๆ ทำเล็กๆ และรักษาโมเมนตัมนั้นไว้ค่ะ ตอนสมัยที่นัทเริ่มเนี่ยนะคะ นัทอะไม่ได้ใช้คำว่าออกกำลังกายหรือว่าเล่นกีฬาด้วยซ้ำไปค่ะ เพราะว่า2คำนี้ฟังแล้วดูเหนื่อยนะคะ นัทใช้แค่คำว่าอยากขยับร่างบ้างเท่านั้นเองค่ะ ก็ตอนที่เริ่มเนี่ยนัทก็วิ่งเท้าเปล่านะคะ อยู่กับที่วันละ 15 นาที ทำแบบนั้นอะวิ่งแบบนั้นอยู่ 3 เดือน จนแน่ใจว่าเราสามารถออกกำลังกายเคลื่อนไหวได้แบบนี้จริงๆ ถึงจะตัดสินใจไปซื้อรองเท้าวิ่งคู่แรกนะคะ ก็อย่าเริ่มใหญ่ค่ะ อย่าเริ่มเยอะ อย่าเริ่มแบบหักโหม อย่าเริ่มแบบมาถึงซื้ออุปกรณ์ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าการจ่ายเงินมันเป็นเรื่องง่ายมากเลยค่ะ แต่ว่าการสร้างโมเมนตัมขึ้นมาเนี่ย มันต้องใช้ความสม่ำเสมอสร้างมันขึ้นมานะคะ เริ่มเล็กๆค่ะ ทำเล็กๆ รักษาความสม่ำเสมอ รักษาโมเมนตัมของตัวเองไว้ให้ได้ แล้วมันก็จะค่อยๆขยับขยายขึ้นเองตามกาลเวลาค่ะ ขั้นตอนที่ 6 สร้างรูทีนที่เหมาะกับเราขึ้นมาค่ะ ก็แล้วแต่แต่ละคนเลยนะคะว่าสะดวกที่จะออกกำลังกายในเวลากี่โมงก็ลงเวลาที่เหมาะสมกับเรา แล้วก็สร้างส่วนผสมของชนิดกีฬาให้เหมาะกับตัวเราเองค่ะ อย่างตอนที่นัดเริ่มเนี่ย นัดเริ่มจากการวิ่ง 30 นาทีตอนเช้าทุกวันนะคะ ก่อนที่จะปรับมาเป็นวิ่งเฉพาะจันทร์ถึงศุกร์ ส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเป็นการทำความสะอาดบ้านค่ะ การทำความสะอาดบ้านเนี่ยมันก็เป็นการขยับทั้งตัวแล้วก็ได้เหงื่อเหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นก็ขยับมาเป็นตอนเช้าวิ่งจันทร์ถึงศุกร์ แล้วก็ตอนเย็นเล่นไทชิ 30 นาทีจันทร์ถึงศุกร์ ส่วนเสาร์อาทิตย์ก็ออกการทำความสะอาดบ้านค่ะ ก่อนที่จะเป็นตอนนี้นะคะ ก็คือล่าสุดค่าฝุ่นไม่ดีเลย ทำให้ไม่สามารถออกไปวิ่งได้ ก็เลยปรับมาเป็นเล่นไทชิตอนเช้า 1 ชั่วโมงทุกวันนะคะ ส่วนเสาร์อาทิตย์ก็ทำความสะอาดบ้านเหมือนเดิมค่ะ จะเห็นว่ารูทีนเป็นสิ่งที่สามารถปรับได้เสมอนะคะ ลองสร้างส่วนผสมของการขยับตัวแบบที่เรารู้สึกสนุก ลองสร้างตารางเวลาแบบที่มันลงตัวกับชีวิตประจำวันของเรา ลองสร้างรูทีนของตัวคุณขึ้นมาดูค่ะ ขั้นตอนที่ 7 สร้างวงสังคมของคนชอบออกกำลังกายขึ้นมาค่ะ ก่อนหน้านี้นั้นมีความเชื่อมาโดยตลอดเลยนะว่าคนรอบๆตัวนั้นไม่มีใครออกกำลังกาย แต่ว่าพอลองได้พูดคุยดูจริงๆแล้วก็กลับพบว่าอะคนนี้โยคะมาแล้ว10ปี คนนี้ Certify ครูโยคะแล้ว คนนี้ชกมวย คนนี้ปีนเขา ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีใครคุยเรื่องออกกำลังกายกับเราเลย เพราะว่าเขาประเมินดูแล้วก็ค้นพบว่าเราอะไม่น่าจะชอบ ไม่น่าจะสนใจการออกกำลังกาย ก็เลยแค่ไม่เคยคุยเรื่องนี้กับเรา การที่พวกเขาไม่ได้ถ่ายรูปตัวเองออกกำลังกายลงโซเชียลเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าพวกเขาไม่ได้ออกกำลังกายกันนะคะ ลองคุยกับคนรอบๆตัวหรือว่าอาจจะเป็นกลุ่มในโลกออนไลน์ก็ได้ค่ะ แล้วคุณก็จะตกใจว่าแต่ละคนเขา active กันขนาดไหนนะคะ แต่ว่าถึงเราจะมาเริ่มต้นช้ากว่าคนอื่นเนี่ย การเริ่มออกกำลังกายทีหลังก็มีข้อดีอยู่เหมือนกันค่ะ นั่นก็คือเวลาที่เราอยากได้คำแนะนำหรือว่ามีปัญหามีเรื่องอยากสอบถามอะเราสามารถทักไปถามคุณเหล่านี้ได้เลย แล้วพวกเขาส่วนใหญ่เต็มใจจะตอบนะคะ แล้วแต่ละคนเนี่ยถ้าเกิดตอบไม่ได้อะเขาก็จะไปถามครูฝึกหรือว่าไปถามเทรนเนอร์ของเขาให้ไปหาจากแหล่งข้อมูลของครูฝึกของเขามาให้แล้วก็ส่งข้อมูลมาให้แบบละเอียดมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาเข้าใจว่าสำหรับคนเริ่มต้นเนี่ยเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่สำคัญยังไงนะคะ จุดที่สำคัญมากอีกเรื่องนึงของการสร้างวงสังคมของคนชอบออกกำลังกายขึ้นมา ก็คือว่า เพราะว่าผู้คนเหล่านี้เป็นคนที่สามารถออกกำลังกายได้เป็นปกติในชีวิตประจำวันของพวกเขาแล้วค่ะ การที่เราไปคลุกคลีไปพูดคุยกับพวกเขาเนี่ยมันเป็นการช่วยให้เรารักษาโมเมนตัมของเราเอาไว้ได้ แล้วก็คนที่ออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ยจะเป็นคนที่อารมณ์ดีจิตใจเบิกบานอยู่แล้วนะคะ พวกเขาเป็นคนที่รักการพัฒนาตัวเองค่ะ พลังงานดีสุดๆไปเลยค่ะ และนี่ก็คือ 7 ขั้นตอนที่นัทใช้เปลี่ยนสล็อตขี้เซา เปลี่ยนคนที่เกลียดการออกกำลังกายมาตั้งแต่จำความได้นะคะ ให้กลายมาเป็นคนที่สามารถออกกำลังกายได้เป็นประจำทุกวันโดยที่ไม่ต้องพยายามละค่ะ ไม่ว่าภาพจำในการออกกำลังกายของคุณจะเป็นแบบไหนนะคะ อย่าลืมว่าสิ่งสำคัญกว่าจริงๆก็คือการที่เรารู้สึกดีที่ได้อยู่ในร่างนี้ค่ะ รู้สึกสบายๆที่เราเป็นเรานะคะ ก็ค่อยๆทำไปทีละนิดค่ะ ทำให้มันเป็นเรื่องสนุก ถึงจะทำไม่ได้ ถึงจะทำไม่สำเร็จ ถึงจะหยุด ถึงจะล้มเลิกไปกี่ครั้ง ก็เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่นะคะ ไม่ต้องทำให้เพอร์เฟกต์ ทำให้มันเป็นเรื่องสนุกค่ะ แล้วคุณล่ะคะ ขี้เกียจเบอร์ไหน หรือว่ามีกีฬาชนิดไหนที่อยากลองสักครั้งจังเลย เขียนมาเล่าให้ฟังตรงช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ จะรออ่านอยู่ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมอยู่ดีๆ live well พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์ สวัสดีค่ะ